ค่ะ สวัสดีค่ะ นางอรสายอดสาร ผู้ใหญ่บ้านบ้านบุญเจริญหมู่ที่หนึ่งค่ะ แล้วก็นี่ท่านผู้ใหญ่อุดรคำพิน ผู้ใหญ่บ้านบ้านบุญเจริญหมู่ที่แปดค่ะ ขออนุญาตเล่าถึงความเป็นมาของการมีฝายซอยซีเมนต์จุดนี้นะคะ ว่าเป็นความต้องการของชาวบ้านที่มีการประชุมประชาคม เกิดจากความเดือดร้อนจริงๆ ที่ไม่มีน้ำอุปโภคบริโภครวมถึงน้ำเพื่อการเกษตร เมื่อก่อนนะคะฝายตัวฝายตัวนี้ยังไม่มีน้ำที่ไหลผ่านจะไหลผ่านน้อยมาก ไหลผ่านน้อยกว่าหน้าฝายที่เราเห็นอยู่นะคะ พอมีการประชุมประชาคมปุ๊บ เราก็มีการยื่นเสนอให้กับทางอบจ.มาตรวจเพื่อดำเนินการในการก่อสร้าง พอชาวบ้านเห็นปุ๊บ ก็เกิดความพึงพอใจมาก เพราะว่าแหล่งน้ำแห่งนี้ให้ประโยชน์ทั้งแหล่งอาหาร สถานที่ท่องเที่ยวให้กับคนในชุมชน รวมถึงปริมาณน้ำที่ได้ส่งผลให้ บ่อน้ำบาดาลตื้นขึ้น แล้วก็การอุปโภคน้ำบริโภคก็มีจำนวนมากขึ้น เพียงพอกับการใช้ของทั้งสองหมู่บ้าน เพราะว่าประชากรในหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านรวมแล้วก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าคนนะคะ แล้วก็ครัวเรือนก็อยู่ที่ สามร้อย กว่าครัวเรือนที่ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากที่ชาวบ้านได้รับ แล้วก็ตรงฝายนะคะ ท่านไม่ต้องกลัวว่าจะมีน้ำเน่าเสียหรือว่าการระบายน้ำนะคะ ก็จะมีเป็นท่อเปิดที่สามารถที่จะระบายน้ำด้านล่าง หรือจะเป็นทรายเป็นเศษเป็นมูลอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะเปิดออกทิ้งได้ โดยไม่ทำให้แหล่งน้ำเน่าเสียค่ะ ก็ฝายตัวนี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกพื้นที่ที่มีความขาดแคลนเกี่ยวกับ การใช้น้ำเพื่อการเกษตรก็ดี การอุปโภคบริโภคก็ดี อยากให้มีการขยายต่อให้มีโครงการฝายซอยซีเมนต์ เพราะว่าทุกพื้นที่ บริบทไม่เหมือนกัน ผู้ใหญ่ทั้งสองท่านเนี่ยจะมีการต้อนรับที่มาดูงานหลายๆ จังหวัดไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางอีสานใต้ ได้เล่าสู่กันฟังถึงการขาดแคลนน้ำ บางพื้นที่น้ำน้อยต้องการที่จะเก็บ บางพื้นที่น้ำมากต้องการที่จะเก็บแต่ไม่มีวิธีที่จะเก็บ เขาก็เลยมาดูงานผลงานที่อบจ.ได้ทำให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ ก็อยากให้มีการขยายต่อไปหลายๆ จุดหลายๆที่ทุกตำบลทุกอำเภอทุกพื้นที่ เพื่อชาวบ้านจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็มีแหล่งน้ำใช้น้ำอุปโภคบริโภคอะค่ะ ส่วนพื้นที่ของการเกษตรขอยกให้ท่านผู้ใหญ่อุดรเป็นคน เล่าให้ฟังนะคะว่าสองหมู่บ้านเนี่ยมีพื้นที่อะไรบ้างแล้วก็ปลูกอะไรบ้างค่ะ
ครับ ผม ชื่อนายอุดรคำพินผู้ใหญ่บ้านบุญเจริญหมู่ที่แปดครับ เป็นประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำบ้านบุญเจริญครับแล้วก็เรื่องฝายพอดีฝายนี่ ผมเรื่องการเกษตรคือ การเกษตรนี่ ตอนไม่มีฝายจะ ได้ทำแค่สองฤดูกาลครับและ ตั้งแต่มีฝายตัวนี้ มันทำได้สามฤดูกาลครับชาวบ้านก็มีรายได้ครับมันจะมีปลูกข้าวนาปี ข้าวนาปัง ปลูกข้าวโพด แล้วก็หลังจากปลูกข้าวโพดเสร็จก็จะเป็นการปลูก บะปลูกถั่วเขียวปลูกแตงโมครับในพื้นที่ของการรับน้ำจากปกติถ้าไม่มีฝายตัวนี้ก็จะได้แปดร้อยสามสิบกว่าไร่ครับแต่ตอนนี้ จะได้เพิ่มขึ้นอีกประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าไร่ครับที่ได้ผลประโยชน์จากฝายตัวนี้ครับ คือ มันจะ ได้ไอสูบน้ำพลังไฟฟ้าก็ต้องอาศัยน้ำฝายตัวนี้ไปช่วยในโครงการของสถานีสูบน้ำพลังไฟฟ้าของหมู่บ้านครับ ผมก็อยากจะ ให้ขอความอนุเคราะห์จาก ท่านที่ให้งบประมาณของฝายครับเพราะว่า ในในประโยชน์นี้มีมีมากครับแล้วก็ มีตำบลแม่ยม ได้ประโยชน์อีก ตำบลหนึ่งครับคือ เป็นตำบลติดต่อจากตำบลแม่ลายไป แม่ยมครับเชื่อมต่อกันครับ คือชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านสองตำบลก็ได้รับผลประโยชน์จากฝายตัวนี้ครับ